วัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้ขนกลมๆสีเหลืองน่ารัก ใครๆทักว่าทำไมถึงมีขน สรรพคุณหลากหลายมากอุดม ฝานผลกลมเป็นแว่นบางเวลาทาน และวัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้ก็คือ
และวัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้ก็คือ มะอึก ในโจทย์ ขนมหวานไทยแนวผสมผสาน
และเมื่อพร้อมแล้วอะไรควิซีน
โอ้โหวัตถุดิบวันนี้ของเราเนี่ยวัตถุดิบหลักก็เป็นพื้นบ้าน
เหมือนกัน
แล้ววัตถุดิบปริศนาก็เป็นวัตถุดิบพื้นบ้านลูกมะอึก
ลูกมะอึกเนี่ยที่เขาเอามาเนี่ยลูกใหญ่มากนะคะ
ใช่
ปกติเราจะเห็นเป็นลูกเล็กๆเท่านั้นเอง
และปกติคุณบีเอาไปใส่แค่ในน้ำพริกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และวันนี้เนี่ยโจทย์ของเราเป็นขนมหวานไทยแนวผสมผสานด้วยนะครับเนี่ย
มะอึกอย่างแรกเลยเนี่ยผิวมันมีขน
ครับ
มันมันต้องขูดขนทิ้ง
ต้องขูดก่อนใช่
รสข้างในมันฝาดอมเปรี้ยว
ฟังเชฟกระทะเหล็กครับ
อ้าว
แล้วทำไมเชฟกระทะเหล็กของเราถึงไม่เอาขนออก
ครับ
แต่ลักษณะการผ่าของเชฟกระทะเหล็กอาจจะไม่ได้ใช้เปลือก
ใช้ข้างในน่าจะใช้ข้างในมากกว่า
ใช้แต่น้ำ
นั่นนะ
คือไม่ใช้ตัวเปลือกเลยแต่ใช้ตัวเนื้อข้างในอ้าววัตถุประสงค์นี่คนละแบบ
ถ้าเป็นขนมไทยคิดว่าจะเป็นอะไรครับ
ก็อย่างคุณว่าง่ายๆทำลอยแก้ว
ครับลอยแก้วได้ครับ
ทำ one minute cake ได้ไหม one minute cake ใส่ลงไป
one minute cake ได้
ยังพอได้นะ
เชฟคะเป็นไงบ้างคะมะอึกในโจทย์ขนมหวานไทยแนวผสมผสานค่ะ
ต้อง adapt นิดนึงเพราะว่ามะอึกปกติต้องขูดขนออกแต่ว่ามันจะเสียเวลาผมจะเอามาทำหลายอย่าง
หลายอย่างมีอะไรบ้างคะประกอบด้วย
ชูโรสก็จะเป็นทองพลุครับแล้วก็เอ่อทำเป็นไอศครีมเป็นหวานเย็นครับ
หวานเย็น
ครับผม
ยังคงความเป็นไทยนะคะ
หวานเย็นทองพลุมะอึกกวนไทยแน่นอนครับ
ค่ะทองพลุเหมือนกันเลยนะคะ
อ้าว ก็เดี๋ยวต้องแข่งกันแล้วว่าใครอร่อยกว่ากัน
สิบห้านาทีทันใช่ไหมคะ
ทันครับ
ขอให้โชคดีค่ะเชฟ
ขอบคุณครับ
เอาละนี่ ทองพลุกับ
ทองพลุ
ทองพลุ
จะเป็นยังไงว้าวครับของใครจะว้าวกว่ากัน
ใช่เพราะว่าคราวนี้ถือว่าชนกันแบบหมัดต่อหมัดเลยอ่ะชัดเจน
ชนท้ายเลยนะ
นี่ชื่อเมนูเลยนะ
ชื่อเมนูเลยด้วยซ้ำไป
เลยนะ
ใช่
งั้นตอนนี้เราจะไปที่เมนูสุดท้ายเมนูจากวัตถุดิบปริศนาค่ะ
จานที่ ห้า ถือเป็นเมนูสุดท้ายที่ได้นำวัตถุดิบปริศนาคือมะอึกมาใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการทำขนมไทยแนวผสมผสาน ซึ่งทางด้านเชฟเอเชฟกระทะเหล็กได้รังสรรค์เป็นเมนูทองพลุมะอึก
และนี่คือเมนูสุดท้ายเมนูจากวัตถุดิบปริศนามะอึกในโจทย์ขนมไทยแนวผสมผสานค่ะ เชฟเอเป็นการนำมะอึกมาทำสามรูปแบบมีทั้งทองพลุน้ำเชื่อมทองพลุมะอึกและมะอึกหวานเย็น เราจะมาเริ่มที่รสชาติก่อนค่ะ
เชฟเอค่ะ เนื่องจากว่ารสชาติของแจมที่ทานกับทองพลุแล้วเนี่ยก็อร่อยแล้วยังมีการตัดเลี่ยนด้วยซอเบต์มะอึกอีกด้วยนะคะ ขอให้จานเอ
หัวข้อต่อไปความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
ผมชอบเชฟเอครับเป็นครีเอทีฟอยู่แล้วแล้วก็อาหารมีสามชนิดไอศครีมมะอึกอร่อยที่สุดเอาครอบหวานอร่อยเป็น marmalade ของมะอึกด้วยมากับอาหารต่อเป็น match in heaven เลยดีมาก
เป็น match in heaven เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
และหัวข้อสุดท้ายนะคะการชูรสชาติของวัตถุดิบปริศนาค่ะ
แน่นอนครับว่าต้องเป็นเชฟเอครับ รสชาติมันออกมาเด่นชัดมากมีการผสมผสานรสชาติจนกลมกล่อมออกมาโดดเด่นด้วยมะอึกยังมีไอศกรีมซอเบต์มะอึกอีกตัวนี้นะมะอึกชูได้โดดเด่นมากครับเชฟเอครับ
Heliconia H Group.